สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับ มาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันครับ หลังจากเป็นกระแสโด่งดังบนโลกโซเชียลนะครับสำหรับการไลฟ์สนทนาธรรมของพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปอง ซึ่งทุบสถิติคนดูมากกว่า 200,000 ภายในไม่กี่นาที และมีเพจดังมากมายมารวมตัวกัน ซึ่งงานนี้นะครับหนุ่มสายฮาอย่างนิกกี้ ณฉัตรก็ไม่พลาด ที่จะเข้าพบพระมหาไพรวัลย์พร้อมกับถ่ายรายการและฉันหมูกระทะครับ ซึ่งพระมหาไพรวัลย์เองนะครับก็ได้โพสต์ภาพคู่กับนิกกี้ ณฉัตรบนเพจส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นสุดฮาว่าเรื่องกงเรื่องกามก็ให้เบาๆบ้างนะนิกกี้เอ้ย และก็มีอีกหนึ่งภาพนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าสั่งสอนพวกคนบาป สภาพ มัวแต่ชวนคุย สรุปอดฉัน เพราะเลยเที่ยงทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกดไลค์และกดแชร์กันเป็นจำนวนมากครับ ส่วนด้านนิกกี้เองนะครับก็ไม่แพ้กันก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นนะครับขอเกาะชายผ้าเหลืองพสพวหน่อยครับ ก็ทำเอาแฟนๆนะครับเข้ามาแห่คอมเมนต์และก็เข้ามาชื่นชมกันเนืองแน่นไม่แพ้กันเลยครับ